สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน คศสองห้าหกหก นะคะ วันนี้เป็นโครงการหลวงเหมือนเดิมค่ะ ยังอยู่กับงานโครงการหลวงเหมือนเดิมนะคะ มารับน้องค่ะ ย้ายบ้านค่ะ นี่รับน้องนะคะ วันนี้ทั้งหมดสี่ตัวค่ะ ทุกคน วันนี้สี่ตัว ไปลูกไป โอ้ย โอ้ย ผู้ดังนะ
กูดังปีกเนี่ยนี่เนี่ย
มันอันนั้นโพดบ่
บ่บ่เก่งมันอยู่นี่เจ้าก็แก้ใช่นั่นกว่า
ตรงนี้ค่ะ ไปกินยาลูกไปกินยาลูก ไปกินยา
เอาเสื้อตัวนี้ไปผูกใส่เข้ามันน่ะใส่อันดังมันน่ะถามทั้งนั้น
มันแกะบ่ได้แล้วว่า
นี่เด้เอาเสื้อเข้าน่ะแม่ไปผูกใส่น่ะจะแก้ตัวนั่น
อ่ะเฮ็ดได้ได้แกเฮ็ดให้มันไอ้ได้เอาขึ้นซะกัน
เอาเสื้อเข้าผูกใส่เลยจะแก้เชือกแล้ว
วันนี้มารับน้องนะคะ ทุกคนนี่เด็เด็ดึงเขาละ ดึงเขาอันมีมียิ่งคนนึงไปดึงซอยอันอันบลาเนี่ยผมดึงดึงดึงถ่ายมันนะดึงซ้ายนะเสือกนะเส้นเสือกนะ
ขาด
บ่ได้เฮ็ดหยังดอกลูกเอาไปกินยาลูกเอาไปเป็นแม่พันธุ์น้ำเพลิน
ดึงเข้าดึงไว้
ดึงไว้เดี๋ยวมึงเนี่ยพี่น้อง กะยากอยู่ได้ค่ะทุกคนเลยแต่เพิ่นกะย่านเนาะบอไปดึงเสือกต่อทางหลังเจ้าอี้นะซอยนะย่านมันหลุดมือผู้นึงเลย
บ่ปลอดภัย
มันก็สิได้บอพูนเจ้าก็อยู่ทางหน้ารถพูนไป พุ่นย่างไปทางพุ่นย่างไปทางลุงสีพุ่นเด้อพุ่นไปต่อท้ายพุ่น พุ่นเด้อจับใส่ท้ายอันเจ้าอี้พุ่นละซอยกันดึงหั่นนะย่านมันหลุดมือผู้นึงมา แล้วก็ไปคืนลูกคืน ไปไปไปเอาเมื่อเลี้ยงเด้อเอาเมื่อเลี้ยงเมื่อเกลือเมื่อกินหญ้าอยู่บ้าน อยู่เพื่อนหลังใหม่บ่ได้เอาไปขาไปแกล้งดอก เบิ่งค่ะพี่น้องหญ้าอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่อยากไป
ปีก้นเต้
ไปไปลูกไปไปคืนคืน คืนเรือสิแล้วแต่ละโตเทียงมาที่นี่ พี่น้องเอ้ยบ่ได้แม่นธรรมดาได้ค่ะพี่น้องเอ้ยเพื่อเพิ่นสิติงเพิ่นบ่ได้ติงได้ อันยายคะแนนแก้ได้นะผูกใส่เข้า อันเปลี่ยนจากอันผูกที่จะผูกทองข้อนะให้เจ้าเปลี่ยนผูกใส่เข้าให้หนูแน่ มันมันสิดึงง่ายจ้า สองตัวนะคะรับน้องย้ายบ้านค่ะของโครงการหลวงนะคะ นี่ค่ะ โครงการไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะวันนี้